นามาก็เลยได้ผักขะแยงมาก็เลยอยากกินต้มยำปลานิลใส่ผักขะแยง
มีพอมีอยู่
มีมีขายอยู่ ใส่ปลาเรียบร้อยแล้ว ใส่ปลาแล้วปลาเอ่อเริ่มเดือดแล้วเริ่มสุกแล้ว ยี่สิบบาทใส่เครื่องหนึ่งต้มยำปลานิล <laughs> ปลาจะกินได้ไหมวันนี้ลองดูรสชาติเป็นยังไงบ่าวพาแซ่บพี่บ่าวเงินดูหน้าหน่อยสิพี่บ่าวดูหน้าหน่อยสิ <laughs> อ๋อป้ามันวันนี้ว่าจะเฮ็ดกับแก้มได้นี่เออว่าจะเฮ็ดกินได้
โอ้คักคักคัก
เออได้ปลานิลมาโอ้ยพ่อสิมา เฮ็ดปลาสู่สู่กินเด้อ
ดีเลยครับดี เตรียมเครื่องมาเลยเตรียมตัวเลย
เออ ต้มยำเด้อ
อ่าอ่าอ่ามา
ต้มต้มยำปลานิล
เอ้คักคัก
รุ่นใส่ประมาณโลกว่า
โอ้คักคัก
โลกว่าได้ปลา
โอ้ขอบคุณหลายๆมามามาเดี๋ยว
อ่ะ ปลาไปไปล้างถาก่อนเด้อ
อ่าโอเค
ล้างถาล้างถาก่อน
เอาตั้งไปขอครับไปขอครับไม่มีอะไรมากมายง่ายๆเศร้าหอกินง่ายๆกินแล้วก็นอนเศร้าไปเฮ็ดงานหวีท่าหัวบัวท่า เออ
ลูกน้องย่างดีเนาะ
หดโพเลยหดโพเลยพอเลย ทีละทำความสะอาดนะพี่น้องกัน อ่าความสะอาดเนื้อปลากัน เอาล้างแล้วเอาล้างอีกเทื่อนึง เฮ็ดเอง เห็นผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดกินเขาก็เฮ็ดกินตามเขาแหละประมาณนั้น ไปวงเราแน่วงกุ๊กแน่เขาพาเฮ็ดหยังก็ จำเอา กิน <laughs> เขาพาเฮ็ดอันใดมันแซ่บเขาก็จำ วงแต่ละวงบ่คือกันพวกกุ๊ก วงเราแต่ละวงบ่คือกัน ผู้ใดเฮ็ดแซ่บ
ตำเครื่องต้มยำปลานิล นี่จะเป็นตำป่าเครื่องเป็นเครื่องต้มยำเลย เป็นพริกเอาพริกแห้งใช้เป็นพริกแห้งพริกแห้งตะไคร้ด้วยแล้วก็จะมีรากผักชีรากผักชีหน่อยนึงเรามาทำเครื่องต้มยำก่อน มาก็เลยทดสอบดูนะฮะทดสอบดูอันนี้คือเราใส่เครื่องตำเรียบร้อยแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วต่อไปก็จะใส่ปลาเลยปลานิลเลย นะปลานิล ตัวใหญ่ๆโลกว่าไซส์ใหญ่ๆเลย เราใส่ปลาแล้วก็ปิดฝาปึ๊บ รอให้เดือด แล้วค่อยปรุงกัน ใส่ปลาเรียบร้อยแล้ว ใส่ปลาแล้วปลาเอ่อเริ่มเดือดแล้วเริ่มสุกแล้ว ต่อไปก็จะปรุง นะจะเป็นการปรุงนะครับปรุงปรุงการต้มยำต้มยำของปลานิล นะฮะสีสันสวยมากเลยโอ้ย ที่สุดเลยป้าสีสัน สีแดงมากเลยเป็น พริกที่เราตำเองนะฮะพริกแดงเนี่ยสีสันสวยมากเลย
อืมเข้มข้นมากเลยเนาะ
เข้มข้น
ทำเองกับมือ
เนี่ย
ไม่ได้ปั่น
ดู เนี่ยโอ้โหน้ำข้นมากเลย นะอันนี้คือเราเอ่อรอปลานิลสุกแล้วนะฮะเราต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนที่สองคือการปรุงเครื่อง เครื่องต้มยำ
ใส่หลายแซ่บหลาย
อ่าผงนัวนะฮะโอ้โห
โอ้โอ้
ป๋าบอกว่าโอ้ทำไมใส่น้อยจังเลย
ผมหมดผมหมดหัวเลยย้อนนี่แหละ กุกเอมาย่ำ
ป๋า ป๋าบอกว่าทำไมใส่น้อยจังเลย
กุกเอมาย่ำใดผมโลนหมด
เออ ผงนัวนะฮะ
อืม
ต่อไปก็จะเป็น มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศ
มะเขือเครือบ้านเฮานะครับพี่น้องมะเขือเครือ
อ่า มะเขือเทศลงไป
อันนี้มะเขือมะเขือเทศมะเขือสีดา
หานาไปนามาก็เลยได้ผักขะแยงมาก็เลยอยากกินต้มยำปลานิลใส่ผักขะแยงโอ้โหดู
เออไปนั่นมา ปล่อยไปนอนหน้ามา
ของแท้ครับหอมมากเลย
ภาคภาคกลางเขาเรียกอะไรนะพี่
ฮะ
ผักขะแยง
ภาคกลางเขาเรียกอะไรนะ
ผักกะแยงภาษาภาษากลางผักกะแยง
นี่ อืม
อ๋อผักกระแยงเหมือนกันอ๋อเออ
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อย
เออใช่ใช่ใช่
แล้วเรามีขายอยู่นะ
เออ
เออเออใช่
หน้าแล้งหน้าแล้งเขาจะเขาจะตำไอ้ไอ้ไอ้ปูเนาะ
ทำครับ ผักกะแยง
ใบมะขามก่อน
ครับ
อันนี้ก่อนนะละผักขะแยงก่อน
ได้ได้อันเดียวกัน
อืม
มะขามก็เปรี้ยวเลย มันนี่ใส่ผักกระแยงมันเท่ามันพี่น้องบาทนี่เอาว่าใบมะขามมันนี่นี่ละของ
ต่อไปก็จะเป็นมะขามนะฮะอันนี้ป๋าเก็บมาเอง
ยอดมะขามครับ
เออยอดมะขามต้มต้มยำต้มแซ่บ
ทาง
เป็นอ่า
ทางหัวนะครับทางหัวปลอดสารพิษครับนี่
ทาง ปลอดสารพิษปลอดสารพิษ
สุดยอดว่า
อย่างนี้เลยนะฮะ
ปลอดสารพิษ
สุดยอด
อ่าปลอดสารพิษ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าใครอยากจะ เดี๋ยวนี้เขามาแรงมากเลยก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ใบ
ข้างข้างรั้วนี่ข้างรั้วบ้านเขาใช่ไหม
เห็นเห็นมาแรงนะเขาบอกว่าอะไรนะ
ข้างรั้วบ้านเรานะ
ตำตำตำเยอะตำใบมะขาม กับเอ่อเออกันรักษาโควิดใส่กับเหล้าขาวหน่อยหนึ่ง
โควิดบ่รักษาโควิดบ่ แต่เหล้าขาว อ๋อ
อืม
อันนี้คือที่สุดเลยนะมาแรงมาแรงเหมือนกัน
เอาเอาเอา ได้ยาแล้วได้ยาแล้ว
เออ ได้โอ้ป๋าชอบส้มส้มอ๋ออย่างนี้เลยเออเฮ้ย อันนี้สั่นเลยด้วยป๋า
ม้วนเลยนี่เขาม้วนเอา
โอ้
มันจังบ่แตก
โอ้โอ้
ถ้าเอาเด็ดมันสิแตกนี่เขาใส่แบบนี้นี่ล่ำเลย
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวมันต้องเอาออกอีก
ล่ำเลย
โอ้โห
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องออก ใส่อย่างนี้
โอ้โหนี่แหละเขาเรียกว่าต้มยำปลานิล เล็กแต่จิ๋วมีใบกะเพราด้วยนะนี่คือใส่ใบกะเพราด้วย ใบกะเพราโอ้โหใส่เป็นก้านเลยป่ะ
ใช้เป็นการเลย
โอ้โห กระเดียดสักหน่อย
อ่า ไม่ต้องเด็ดอันนี้สมุนไพรเรากินได้หมด
โอ้เหรอ
ทั้งลำต้นทั้งต้น
โอ้ป๋าเออป๋าชอบกินสมุนไพรเอ
สมุนไพรกินได้หมด
อ อันนี้คือใบกะเพราลงไปเออ
อืม
นะฮะ
เคี้ยวเลยก็พอมันย่อยได้อยู่แล้ว
อืม อืมป๋าถือน้อยเออ
เอาใส่เกลืออะไรแล้วใส่
อ่ะเอาโอเค
อันนี้สามกุ๊กนะครับมื้อนี้ กุ๊กเอข้ามงามครับ เอ่อผู้บ่าวกินแบบทีมงานทีมงานกินแบบ
อืม ปลาปลานิลทำไมสวยมากเลยต้มยำปลานิล
อืม
หลาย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 ประสบการณ์หลายความคิดมามาผสมกันต้มซอยกัน
โอ้ เออ
แสดงความคิดนำกันว่า
อืม
ผสมผสาน
เออผสมผสาน
ผสมผสาน
อันนี้คือเกษตรผสมผสานนี่นะ
อืม เกษตรเอออันนี้
ต้มต้มยำปลานิลผสมผสาน
เอ่อต้มยำผสมผสาน
เกษตรทฤษฎีใหม่
เออเจอ
โรยหน้า
อืม
ต่อไปแล้วก็เป็นผักชีโรยหน้าเออ
เออสุกพร้อมกินได้แล้วบาดนี้พี่น้องครับบัดนี้
เออ ขาดอะไรครับ ขาดอะไรขาดอะไรหรือว่าเผ็ดมากเกินไป คัก คักก็ป๋าชอบเผ็ด
โอ้สุดยอด คักตายเลยเผ็ดปานนี่
บอกก่อยเองเนาะ ก่อยก็จัดเต็มเลยตัว
จังบ่ บ้าบักพริก
กินได้บ่
บักพริกยี่สิบบาทใส่หมด
ยี่สิบบาทใส่ครึ่งหนึ่งต้มยำปลานิล <laughs> ปลาจะกินได้ไหมวันนี้ ไม่ได้อัดเลยเดี๋ยวพี่บ่าวตามเสร็จแล้วโอ้โหดูคกดูคกดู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 สิเธอ โอ้โหพี่บ่าวของเรา
หมดไหมหมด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 
อื มดู โอ้โหดู พี่บ่าวพาแซบ พี่บ่าวเงินดูหน้าหน่อยสิพี่บ่าวดูหน้าหน่อยสิ <laughs> ที่สุดที่สุด
โอเคโอเคเจ้าเจ้าเจ้า
นี่หน้าตา
มา
ตำแตงของพี่บ่าวพี่บ่าวของเรา
โอเค มาแซบกันพี่น้องเอ้ย
พี่บ่าวใต้พี่บ่าวใต้นะมาลองชิมด้วยกันดูสิเป็นรสชาติเป็นยังไง นี่ดูดูหน้าตาดูหน้าตาหน่อยดูหน้าตาหน่อย
มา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 
โอ้โห มาพี่บ่าวชวนละพี่บ่าวชวนพี่บ่าวพาแซ่บ ต้มยำเป็นไงต้มยำปลานิลเรา
กินเป็นหมอไปเลยฮะ
โอ้โห ยกเป็นหม้อ
ยกเป็นโตไปเลย
นี่ ดู เป็นหม้อ โอ้โหดูสุดๆดู
โควิดมันตายไปหรือฮ้อนปะเนี่ย
เปื่อยมากเลยปลานิล
เสียดายข้าวเหนียวไม่มีเนาะ
นี่
เออเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
นี่เหรอ
เดี๋ยวค่อยเอากินก่อนอืม
มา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 
อืม ต้มยำปลานิล
มามาพี่น้องมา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 
ที่สุด อ่า พี่น้องไง
แซ่บเหมือนกันพี่น้องแม่ข้าวเหนียวนี่
พี่ข้าวเหนียวก็มีโอ้โห
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าไป
กินเลย พักนี่แหละมันกินข้าวบ้านข้าวแซ่บๆ
อืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มปลานิล
อืม
ใครชอบเปรี้ยวชอบเค็มก็มาตรงนี้ก็ได้
เอ๊ะ ช่วงไหนเอ๊ะจองเอานี่ละ
ผมผมว่ามันจืดนิดนึงว่ะป๋า
เติมเติมเติม
เอาเอาเอาไหมนี่นี่อันใส่น้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้มเอานี่น้ำจิ้มเอาพี่บ่าวเอาน้ำจิ้มนะแต่ก็จืดเอาน้ำจิ้มเลย
โอ้ โอ้ตามแตงก็รู้แล้ว โอ้
เอาเอาเอาโสมมา
คักคัก
โสมโสม
แบบทั้งเพชรบักพริกผู้ใดปลูกว่าสิไปขาคนปลูกอยู่เพชรให้
เออ
โอ้สดน้ำปานใดก็คัก
พี่บ่าว น้ำ
อืมนี่แล้ว
เอากินกินกินพี่บ่าว
ว่าตังกินข้าวไม่ไงให้แซ่บๆ
อืม พี่บ่าวพาแซบพานัว พากินวันนี้ มีป๋าพี่บ่าว มีเอ ที่ที่สุด
ไม่ได้มาจากหางเลยดินตุบๆอยู่
อืม
เอาขอนไล่ตีว่าไล่ตีปลาปลาเฮีย ตกจากบ่อมันเกือบสิบ่ได้กินอยู่นะ
อื ม
อืม
แซ่บปลา
อือหืออืมต้น ของพี่บ่าว
อืม ก่อนเนาะ
อือหือ อือหือ
นัวนัวนัว
ที่สุดที่สุด
อืมครับ
อันนี้ลืมลืมใส่น้ำตาลเนี่ย
อืม
อืม
เราไม่ได้ใส่น้ำตาลมันเลย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
ต้มปลาว่าใส่น้ำตาล
เนาะ
ไม่แซ่บ หวาน สูตรไผสูตรมันเนี่ย
อือหือ
นี่
ตำแตง
อืม
ขาดบ่ได้แน่นอนมีผักเนี่ย
อืม
เสริมรสเสริมรสนี่ผักเนี่ยเนาะ
อืม
เนี่ย พี่น้องเบิ่งอยู่ใน
โควิดโควิด
เบิ่งศึกษามาแล้วว่าไอ้เม็ดกระถินนี่
อืม อืม
อ่าขาพยาธิตัวกลมไหม
อีสิบา
แม่นครับแม่น ที่กินด้วยนั่น กับยอดกระถินกับ รักษาโรคหลายๆอย่าง
อ
ทางรั่วปลอดสารพิษบ่มีสารพิษเลยเปลือกกระถินใช่ไหมจ๊ะ
ื ม
มันมันมันหอมไปนี่เนาะไปขยงบอกว่า
นั่นแหละพระสัน ต้มปลาใส่ไฟผักผักกระแยง
อืมหอมหอม
อีสาน นึกถึงทุ่งนาเลย คิดฮอดบ้านเฮา
พี่พี่เอลองชิมน้ำดูแล้วก็บรรยายดูว่ารสชาติเป็นยังไง
ย่ามเกี่ยวข้าวย่ามเกี่ยวข้าวผักกระแยงที่อยู่น้ำ น้ำหน้า
อืม
หน้าหน้า ต้มปลาปลาขอนวะ
วันนี้ป๋าได้ได้ใบผักขะแยงมา
อืม
อืมโทษทีนะ อร่อยมากเกินก็เลย ไม่ได้อื่น
ซดน้ำหน่อยพี่
ท่านผู้ชมอย่าไปว่าเนอะ
บรรยายบรรยายหน่อย
อืม เนี่ย น้ำข้น ป๋าบอกว่าอยากกินต้มยำ ปลานิลใส่ผักขะแยงนี่แหละครับรสชาติเขา
ผสมผสานระหว่างอาหาร
ที่สุด
ชิมหน่อยชิมหน่อยพี่รสชาติเป็นไง
ไทย อาหารไทยกับอีสานอืม
บรรยายหน่อยที่รสชาติเป็นไง
ว่า
โอ้โห ขมิ้นก็มาด้วย
เขาเป็นอะไรทางไหนวะ
ไม่ใช่ขมิ้นข่าข่า
เหรอ
ค่ะ
ข่าแก่
อ๋อเออ
อืม
ข่าแก่ ข่าแก่กับไอ้พริกแกงเข้าไป
อืม
ซดเข้าไปนึกว่าแกงใต้เลย
อืม
อืม
ค่อยสำลักเลย
ใช่
อืม พริกกับเผ็ดคักอีหลีพริก
ใช่
โอ้ยพริก
เหมือน
มีเปรี้ยว
อาหารใช่มีเปรี้ยวมีเผ็ด
มี เผ็ด แล้วก็มีหอมหอม
มีหอมหอมเครื่องแกง
หอมผัก หอมเครื่องแกงแล้วก็หอม
ผักกระแยง
ผักขะแยงนะ
คนอีสานอีสานอยู่อยู่ภาคอีสานครับผักกระแยงภาคอีสาน
ใช่ นี่แหละ ครบทุกรสชาติ
อ่ะอ่ะ
นี่ครับต้มยำปลานิล
ลองเฮ็ดดูเด้อพี่น้อง
ผสมผสมผสาน
ลองเฮ็ดเบิง
เห็นเบิ่งได้พี่น้องเลย
จะจะหูรสชาติว่าแซ่บหรือบ่แซ่บปานใด
ต้มยำครับแซ่บแซ่บครับ
อืม
ปลานิ่น บ้านเฮามี
อืม
ปลานิ่นปลาคอช่วงนี้ ช่วงวันเข่าแห้งหลายปลานิ่นปลาคอต้มต่างให้ไก่มาแซ่บ เนี่ยอยู่ทงหน้าบรรยากาศคักแห้งแซ่บใบมะขามอ่อนๆพอดี
อืมอืม
แบบว่ามันคาตะไคร้มีหมดบ้านเฮา
อืม
บ่ต้องซื้อบ่ต้องหา ปลาไถหน้าขาดหน้ามีเลย
อร่อย
ขาดไปขาดมาได้เก็บปลามาต้ม
มื้อหน้ามื้อหน้า
แต่บางคนหยังป๋า
อ่าอันนี้ จำบ่ได้แต่ว่า แต่ว่าอันอันนี้จำได้เม็ดเม็ดนี่คือฆ่าพยาธิ
ข้าวเหนียว หนุ่มใต้หนุ่มหนุ่มใต้ปั้นข้าวเหนียว
โอ้โหหนุ่มใต้ปั้นข้าวเหนียว สุดยอดแล้วสมแล้วที่มา ขยายพันธุ์
จ้ำจ้ำ มันต้องจ้ำนะพี่มันต้องจ้ำเลย
มันต้องจ้ำอืมจ้ำนิดๆนะ
มันต้องจ้ำ
อืม
ต้องจำปลาแดกแล้วมั้งเนี่ยไม่จำยังเนี่ย
อืม
ทำไมไม่คุยเลยจ้ำอะไรเออ
โอ้คุย
เออต้องคุยเลยจ้ำมันไม่ใช่แล้ว
เอามามา
อืม อือหือ ที่สุด อืมสมุนไพร
ต้มต้มบ้านเฮาต้องแซ่บๆเสีย แม่นแท้ปลาไหลเด้ ถ้าต้มปลาไหลนี่เครื่องจังซี่เนี่ยโอ้ยปลาไหลต้มเป็นโตเด้เขาเรียกต้มเป็ด
อืม
ต้มเป็ดปลาไหลเครื่องแห้งเครื่องถึงเนี่ยได้เลย
อีดีป่ะ
ครับฝีมือมือมากุก
ที่สุดป่ะ วันนี้ป๋าชอบ channel อะไรต้มเป็ดปลาไหล
เอแอบแซ่บ
จัดต่อไป
เอแอบแซ่บฝีมือฝีมือมือ
พี่บ่าวกินต้มเป็ดปลาไหลเป็นไหม
ยังไม่เคยลองอ่ะพี่
เอาเหรอพี่บ่าวยังไม่ลองเหรอเอา
จัดเลยเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดไป
จัดเลย
จะจัดจัดจัด
แต่อีพลอยแม่แพงเลยเด้อ
ต่อไปนี้เดี๋ยวจะจัดต้มเป็ดปลาไหลให้ป๋าโอ้ยโอ้โทษโทษโทษ <laughs> ให้ป๋าชิม กับพี่บ่าว
ตัวนี้แหละรสรสชาติตัวนี้แหละเครื่องปรุงตัวนี้เลย
เป็นพ่อป๋า
แมนตัวนี้แหละต้มปลาต้มเป็ดปลาไหลแซ่บเลย
แซ่บเลยป่ะ อือ
เดี๋ยว
เอาทำต้มเหมือนกันนี่นะ
หือ
อ่าคล้ายๆกัน
ตัวเหมือนกันแต่ว่า
เรา เราต้องรวมทีมรวมทีม
โอ้ย ใช่
ถ้าสามสามเสือสะเอะเนี่ยเอาละแซ่บละ
อืม
เดี๋ยวเราเราเราไปกลางทุ่งนากันดีกว่าแล้วเราก็
อืม เออ ไป ที่บ้านผมพักผมไง
เออเออ
มันบรรยากาศอยู่แล้ว
รอบหน้าเรา
มี
เราซื้อ
กลางทุ่ง
ดอกไม้ด้วยโอ้โห
ซื้อปลาไหลไปสักสองโล
อืม
แซ่บเลย
ถ้าได้ไปหาด้วยดีนะ
ปลาไหลก็มี
ไปได้ป่ะล่ะ
ที่ใครไม่รู้
ค่อยวิ่งเอา วิธีการกินเขาเรียกอะไรนะ
รูดเลยรูดเลย
อืมนู่นเลย
เขาเรียกอะไรนะพี่
เออ
กระถินกระถิน
เออใช่กระถิน
แก้เบื่อพยาธิ
ฆ่าพยาธิไอตัวกลมไปดูใน
อ่า
YouTube อ้าวตายแล้วดูใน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 ไอในเรื่องของเภสัช เรา ไอ้กระถินบ้านเราก็
ต่อไปนะเดี๋ยวจะพาพี่บ่าวแล้วก็ป๋าเอฟ
ว่าจะวันนั้นว่าจะโทร ตาม
เยอะป๋าเอฟ Channel เอ Channel ต้ม ปลาไหล
คลิปหน้าเฮาสิต้มปลาไหลเด้อพี่พี่น้องครับเดี๋ยวสิ
เอาเราไปจัดไปจัด เออเออเออป๋า
หาหาปลาไหลแซ่บๆต้มเครื่องปรุงคล้ายๆกับว่าต้มปลาปลานิ่นใหญ่แหละ
เออ เออ
แต่ปลานิ่นใหญ่
เออเออ
ท่านไหนผู้ใดกินคำใหญ่ๆเอาเอากินมื้อนี้สิกินคำใหญ่ๆเบิ่งกันนะ
อืมเนาะ
เขาว่ากินคำใหญ่ๆมันแซ่บว่าซั่น
ทำยังไงไปไหนเนาะ
เอาโอเคเนาะคลิปนี้
อืมโอเค
คลิปนี้ก็สิล่าล่าเนาะ
คลิปนี้ ต้ม
ต้มปลานิลต้มยำปลานิล
ต้มยำปลานิลครับ เดี๋ยวรอดูต้มยำปลานิลกับ
ต้ม
ตำแตงวันนี้
ตำแตง วันนี้สองคลิป
เดี๋ยว วันนี้เราก็พอแค่นี้ขอลากันไปก่อน
สองอย่าง ขอลาไปก่อน
เอ่อฝากติดตามช่อง
ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์
ช่อง
สามสามช่อง
เอ
เอ Channel
เอ Channel
ป๋าเอฟ Channel
เอ Channel
แล้วก็พี่บ่าวพาแซบนะฮะ
พี่บ่าวหวาแซบ หนึ่ง
ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ